สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาหาตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ทั้งหมด 13 ตัวเลยนะทุกคน ก็ มาดูกันครับว่า 13 ตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มีวิธีไหนนะครับที่เราจะสามารถหาตัวละครใหม่ได้บ้างเนาะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกครับ นี่เลย ระบบใหม่ Season Pass เราจะได้ตัวละครจาก Season Pass นะครับ 3 ตัว นี่เลย ตัวแรกครับ ตัวผู้หญิงเลเวล15 แล้วก็ ตัวผู้ชายครับ เลเวล30 ตัวอะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้จักเลย แล้วก็สุดท้ายครับเลเวล50 ซากาโมโตะ นี่ ถ้าเป็นแบบซื้อพรีเมียมเนาะก็จะได้เป็นตอนหนุ่มครับ แต่ถ้าสายฟรีก็ได้เป็นร่างแก่เนาะสำหรับในนี้เนี่ยก็ 3 ตัวแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีตัวละครที่เป็นระดับสูงกว่า Mythic นะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ Secret ครับ ก็คือ Ranger เป็นระดับสูงสุดในเกม ตอนนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามาถึง 2 ตัวเลยนะครับ ตัวแรกราชานรกเลลี่ เราจะได้จากระบบใหม่เหมือนกันครับทัวร์นาเมนต์ เนี่ย ง่ายๆเลย ลงยังไงก็ได้ครับ ให้เราอยู่ได้นานที่สุด อารมณ์เหมือนลงอิน นี่ครับ reward จะมีแค่ 3 คนในเกมเท่านั้นที่มีเลลี่ คือแบบ โคตร rare ทุกคน 3 คนในเกม อันนี้แบบ คือยิ่งกว่ายูตะ ยูตะหมื่นคนใช่ปะเลลี่แค่ 3 คนครับ แล้วก็จะมีแค่โนหนึ่งคนเดียวเท่านั้นที่จะมี Legend เอ้ยไม่ใช่ จะมี shiny ครับ โคตรแบบ คือใครแบบเอามาเดินในเซิร์ฟนี่คือแบบโหเซิร์ฟแตก คือคนเดียวในเกมอะทุกคน ก็อ่ะประมาณนี้ครับ ตัวที่ 4 แล้วก็ Ranger เนี่ยจะมี 2 ตัว ก็คือตัวนี้เลยทุกคน เนี่ยตัวที่ยืนอยู่เนี่ยครับ วิธีในการหานะครับ ให้ทุกคนไปที่ Play Create ห้องครับ Goon City แล้วก็ไปที่ Ranger State นี่ครับ ทุกคนจะเห็นกับประตูใช่ปะ ก็คือ เราเนี่ยจะต้องลงด่านนะครับ ให้ได้ประตู แล้วก็ไปลงประตูอีกทีหนึ่ง นี่ กดใช้ครับ ของรางวัลก็ประมาณนี้ อ่ะเราก็ลงประตูไปหาตัวนี้ได้เลย อ่ะผมก็จะกดสตาร์ทเลยครับ คือโอกาสออกน้อยมากทุกคน แล้วก็ประตูเนี่ยมันจะมี tier ด้วยครับ สูงสุด tier 3โอกาสก็เพิ่มขึ้นมานิดเดียวครับ ไม่เยอะ สำหรับบรรยากาศในการลงนะครับ ก็ ไม่ยากนะ ง่ายมากครับ ขอแค่เรามีตัวแบกสักตัวหนึ่งใน ID ก็ผ่านละ มันไม่เหมือนอีเวนต์นะ ที่แบบจะต้องมีทีมเฉพาะอะไรเงี้ยครับ เรามีตัวไหนเนี่ยเรามาลงได้เลย สำหรับประตูแรกนะครับ บอสเลือดก็จะอยู่ประมาณ 1.5 ล้านนะทุกคน ประตูต่อๆไปเนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามด้วยครับ โอเค เรียบร้อยผ่านครับ Ranger จะมาไหม ขอแบบ คาคลิปอะ อือหือ อดครับ <laughs> อ่ะ แล้วก็ทุกคนเห็นไอ้ RC Cell ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเอาไปทำอะไรได้ ในเมื่อเราลุ้น Ranger แล้วมันไม่ออกใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถเอาไอ้แต้มแดงๆเมื่อกี้ครับ นี่มาซื้อกล่องได้ กล่องอันนี้นะครับ คือ เราจะสามารถหาตัวรับได้2ตัวเลยนะทุกคน ตัวที่ผมได้มาเนี่ย ก็คือตัวนี้เลย นี่ครับ ก็อีกตัวนึงเนี่ย เป็น ตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ผมไม่เคยดูครับ กูนซิตี้อ่ะ เห็นไหม สังเกตว่ามันจะมี secret เนี่ย2ตัวครับ ก็ นั่นแหละทุกคน อีกตัวหนึ่งใครก็ไม่รู้ มา เรามาเปิดหาอีกตัวละครที่เราขาดกันดีกว่า ขอให้ได้ขอให้โดนโอมเพียง มา อือหือไม่ได้ครับ <laughs> ก็ นั่นแหละทุกคน 2 ตัวนะ หาได้จากกล่อง อ่ะ แล้วก็ ไปกี่ตัวแล้วครับ 3 ตัว Ranger 2 ตัวก็เป็น 5 แล้วก็ตัวรับอีก 2 ตัวก็เป็น 7 แล้วใช่ปะ อ่ะ ต่อไปครับ เรามาดูตัวในตู้สุ่มกันบ้าง ตัวในตู้สุ่มนะครับ นี่เลยทุกคน มี mythic ใหม่ในตู้เพิ่มมา 1 ตัวครับ แบบตัวเดียวจริงๆนะทุกคน อ่ะ แล้วก็จะมี Legendary อีก 4 ตัว มีตัวนี้ 1 ตัวครับ 2 3 4 แล้วก็มี Epic 1 ตัว ก็จะเป็น 5 ตัว ในตู้เนี่ย จะสุ่มได้ทั้งหมด 6 ตัวนะทุกคน 6 ตัว รวมกับเมื่อกี้กี่ตัวนะ <laughs> จำไม่ได้ละ ก็นั่นแหละประมาณ 13 ตัวละครครับ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นช่อง Mythic เนี่ยมันว่างอยู่นะครับ เป็นเพราะว่าไอตัวพวกเนี้ยครับที่เป็น Legend เนี่ยมันอัพขึ้นเป็น Mythic ได้ 3 ตัวเลยนะทุกคน ก็จะมีเนี่ยครับคาเนกิอัพเป็น Mythic ได้ แล้วก็ไอตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งไอตัวเนี้ยอัพเป็น Mythic ไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน EVO ไม่ได้เนาะ นี่เลยทุกคน มันจะมีของ EVO มา 4 ชิ้น อันเนี้ยเอาไว้รีวิวตัว เอ้ยไม่ใช่ เอาไว้ EVO ตัว Secret ครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้รีเอ้ยไม่ใช่จะรีวิวอย่างเดียวเลย เอาไว้ EVO ตัว Legendary เนี่ยครับคูณแมส แล้วก็เคียวเนาะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้น 1 2 3 4 ซึ่งไอ้3ชิ้นเนี่ย ก็เอาไว้ EVO ตัว Legend ทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ยเขาก็ปล่อย Legend มา 2 ตัวนะ มีตัวที่ EVO ไม่ได้ตัวหนึ่งกับคาเนกิครับ ที่เป็นตัวใหม่ ก็เอากูลแมสมาอัปเกรดเป็น Mythic ได้เลย พวกตัวใหม่ครับ มันเป็นตัว Legend จริง แต่พอเอาของมา EVO มาเนี่ย มันก็กลายเป็น Mythic เลยนะ ก็มาทำกันได้ครับทุกคน ทั้งหมดเนี่ย 13 ตัวละครนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยทุกคน สรุปกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีตัว Ranger 2 ตัว ตัวรับ 2 ตัว ก็เป็น 4 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวใน part อีก 3 ตัว ก็จะเป็น 7 ตัว แล้วก็ตัวจากตู้สุ่มอีก 6 ตัวนะครับ7บวก6ก็จะเป็นเท่าไหร่ 13 ตัวครับ ครบตามที่ตัวเกมเนี่ยบอกเลยครับ New 13 Unit โอเค และนี่ก็คือการหาตัวละครใหม่ทั้งหมดในอัปเดตนี้นะทุกคน ถ้าทุกคนชอบ หรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย